ทุกครั้งที่เมตตา เดินนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เพลงโลกมืดและความหมายจะกูก้องร้องไกลไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังควายไม่ฟังควายฟังไม่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ขอบคุณครับ วันนี้คนแน่นนะครับ ก็อาจจะมีการเต้นกันแล้วก็กระทบกระทั่งกันมั่ง ผมก็ต้องขอนะครับอย่ามีเรื่องนะครับพี่น้อง เพราะวันนี้ก็มีทั้งคนเฒ่าคนแก่แล้วก็มีเด็กน้อยด้วยนะครับมีผู้หญิงก็เยอะ พวกวัยรุ่นใจร้อนก็ลดลดลงหน่อยนะพี่แอดขอก็แล้วกันนะครับ เพราะเบื่อ เบื่อเบื่อตอนปราบม็อบเนี่ยนะมันเบื่อ แต่ดูแล้ววันนี้ไม่มีใครตั้งใจจะมาตีกันหรอกอยากจะมาดูคาราบาว แต่ไม่เหมือนงานก่อนๆที่มันผ่านมาโอ้โห มันคือมันตั้งใจจะมาตีกันนะแล้วเราก็เบื่อ แล้วเสร็จแล้วพอตีกันเสร็จปั๊บนักข่าวมันก็ไปลงคาราบาวเล่นที่ไหนตีกันที่นั่น บอยคุยเอ้ยมันไม่ยุติธรรมเลย เด็กช่างมันตั้งใจจะมาตีกันมันแบ่งกันเป็นโรงเรียนโรงเรียน มายกมือทำสัญลักษณ์ส้นมือส้นตีนอะไรไม่รู้ใส่กันแล้วไม่ได้มาดูหรอกชี้ใส่กันนะมันผมเห็นแล้วเอาละมึงเดี๋ยววันนี้ไม่รอด แต่วันนี้น่าจะไม่มีอย่างนั้นนะขอร้องนะครับครับ แล้วท่านจะได้รับความสุขไปทั่วหน้ากันนะครับเพราะคาราบาวก็เหลืออีกไม่กี่ งานแล้วก็จะเลิกแล้วนะครับนะท่านอาจจะได้ดูเราเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะครับ ใครมีความรักมั้งครับยกมือขึ้นสิ ความรักเป็นสิ่งที่ดี ความรักอาจจะนำไปสู่การแต่งงานแต่การแต่งงานไม่ง่ายลองฟังเพลงนี้ครับรักทรหด ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉันบ้าง รักมันโดดเดี่ยวลุยมันโดโดไม่ใหญ่โตอย่างใครเขา โทรรถเมล์เรื่อยไป แฟนก็บ่นว่าลำบาก อยากจะขี่เก่งให้มันดูโอโทษจะกินยังไม่มี ความรักเริ่มสุกงอ สู้ถนอมรักไม่จืด ยืดระยะยาวบ้านอีกหนึ่งหลังถ้าไม่มีไม่แต่งงาน ทาวน์เฮาส์ก็ยังดี กว่าที่เราเช่าเขาอยู่ แถมด้วยเงื่อนไขห้ามมีเมียน้อยถ้าจับได้ไม่จะลุย ลำบากยากเย็นฉันเห็นใจอุตส่าห์พาไปซื้อรถเซ็กกันหา ไม่สนใจ อุตส่าห์พาไปซื้อรถเซ็กกันหา เพราะว่ารักจริง รักและเข้าใจโอ้ยังไงก็จะได้ ลำบากยากเย็นไม่เป็นไร ทำโอเวอร์ไทม์ผ่อนบ้านจัดสรร ลำบากลำบนไม่สนใจ ทำโอเวอร์ไทม์ผ่อนบ้านจัดสรร เพราะว่ารักจริงรักและเข้าใจโอดยังไงก็จะได้ ความรักคืออะไร ใครตอบได้ช่วยตอบที รักจนหลังอ่างดอกเบี้ยบานเบิกผ่อนทั้งบ้านทั้งรถยนต์กว่าจะได้แต่งงานเลี้ยงแทบยานเนื้อแทบโยน เธอจึงเห็นใจรักบริสุทธิ์ให้ บวชก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน โธ่ ขอบคุณมากครับ หลายคนคงเกิดไม่ทันนะครับวงคาราบาวตั้งเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรามีอัลบั้มที่ทำให้ ชื่อเสียงของคาราบาวเป็นที่รู้จักกัน แล้วตอนนั้นก็จัดคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของประเทศไทยที่มีคนดูมากที่สุดถึง หกหมื่น คนนะครับ ที่เวโรโดม คอนเสิร์ต Made in Thailand ครับ ไปเจอบรรยากาศเก่าๆกันครับ Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม จริงๆน่าจะเป็นสมุทรสาครนั่นแหละครับมีวัดโกกกากด้วยนะครับพี่น้อง Made in Thailand แดนไทยทำเร็วก็ร้องลำทำเร็วก็ลำเร็วลีลา ฝรั่งแอบชอบใจคนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยนะว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย นะครับดูแลกันหน่อยเดี๋ยวจะหมดสูตรซะก่อน Made in Thailand แฟนแฟนต้องเข้าใจว่าผลิตผลคนไทยและใช้เองทำเองมันตัดเย็บเสื้อผ้ากางโกงกางเกงกางเกงยีน ขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้หน้าพลังมาค้าได้เลย เย้ Made in Thailand มาแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนของทันสมัยมาจากแมกกาซีนคงไม่ได้หลอกเรากินหลอกเราแล้วหลอกตัวเอง อาราธนาคณาจารย์ของวัดโกกกากนะครับ แล้วก็ผสมกับ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เทพเจ้าด่านขุนทดนี่ รวมกันพลังเหลือเฟือเลยนะครับปกป้องคุ้มครองพี่น้องที่อยู่ณที่นี้ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้โชคดีมีความสุขในปีใหม่นี้นะครับหลวงพ่อคูณครับเชิญ เมตตามหามงคลและแด่สาธุชนและศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลมาทำบุญและพรหลวงพ่อคูณขอ รวยรวย รับแจกวัตถุมงคลละปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระ